สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดำ Channel นะครับ วันนี้ก็มีพัสดุส่งตรงมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมก็ได้สั่งเหรียญซึ่งเป็นเหรียญสิงห์นะครับ จากวัดพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็ได้สั่งไปสองเหรียญพัสดุก็ได้ส่งตรงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เหรียญมีหน้าตาอย่างไรนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกของวัด พระพุทธชินราชนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีการจัดสร้าง จากสิงห์ที่เป้าหน้าประตูโบสถ์ ซึ่งก็มีอายุ ห้าร้อย กว่าปีนะครับ ก็มีความงดงามนะครับ เป็นที่มีความงดงามมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มีความงดงามนะครับ มีความงดงาม เหรียญนะครับ กล่องเป็นกล่องสีขาวนะครับ เป็นกล่องสีขาว เป็นกล่องสีขาว ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุยุวราช นะครับ มหาธาตุวรมหาวิหาร วัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนไว้เป็นตัวอักษรนะครับ มีการตีตรา ของวัดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า เอ่อ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้ก็เขียนว่า สิงห์เมตตามหามงคล หกสี่ วัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก เปิดกล่องออกมา กล่องมีลักษณะเป็นฝาเปิดแบบนี้นะครับ เป็นฝาเปิดลักษณะนี้ นะครับ สิงห์มีความงดงามมาก เป็นรุ่นแรกที่ทางวัดจัดสร้าง แล้วก็เป็นที่นิยม มากมายมหาศาลนะครับ ผู้คนนักสะสมหรือประชาชนทั่วไปก็ต่างหาสะสมกันเก็บไว้บูชาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ไม่พอต่อความต้องการ อัน อันที่สำคัญก็คือเป็นรุ่นแรกที่วัดจัดสร้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง สิงห์จะมีความงดงามมาก มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความงดงาม ดูสิครับ นี่งดงามมากนะครับ งดงามจริงๆนะครับ สวดทรงองค์ประกอบ ถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับ สวดทรงองค์ประกอบ รูปหล่อนะครับ มีความสมบูรณ์ มีความงดงามมากเลยนะครับ มีความงดงามมาก เดี๋ยวดูอีกกล่อง ส่วนกล่องนี้ก็เป็นกล่องเหมือนกันนะครับ เป็นกล่องเหมือนกัน เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงรมดำก็มีความงดงามอีกเช่นเคย ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ความงดงามพิมพ์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ นี่มีความงดงาม องค์ประกอบของเหรียญนี้มีความงดงามมากนะครับ มีความงดงามทีเดียว เอาละเดี๋ยวมาดูกัน มาดูความรายละเอียดกัน ว่าเหรียญมีรายดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขโค้ดนะครับ เป็นเลขโค้ดเป็นสามแปดเก้า เลขโค้ดสามแปดเก้า เห็นไหมครับ นี่เลขโค้ด เลขโค้ดสามแปดเก้า อันนี้ก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยัน ด้านหลังก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ เป็นการตอกโค้ด สิงห์ด้านหลังนะครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ ดูความสมบูรณ์ของสิงห์ สิงห์จะมีความสมบูรณ์มากนะครับ สิงห์มีความสมบูรณ์มากเลยทีเดียว เป็นรุ่นแรกนะครับ นักสะสมประชาชนทั่วไปต่างหาเก็บมาบูชาและไม่ควรพลาดแก่การเก็บสะสมเก็บบูชานะครับ นะ เป็นรุ่นแรกของวัดในการจัดสร้างเลยนะครับ นี่ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับ เป็นพิธีใหญ่ในการปลุกเสกพิธีใหญ่มาก มีความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชา นี่นะครับก็จะมีลักษณะนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำก็จะมีเลขโค้ดเช่นเดียวกัน อันนี้เลขโค้ดเป็นหนึ่งสามสองเก้านะครับ หนึ่งสามสองเก้า นะครับ หนึ่งสามสองเก้า ดูความละเอียด ดูรายละเอียดนะครับ มันจะมีรายละเอียดความละเอียดมากนะ มีรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยัน มีการตอกโค้ดด้านหลังด้วยนะครับ เป็นยันทั้งสองฝั่ง ด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้ายก็จะมีลักษณะนี้ อันนี้ด้านท้ายมีลักษณะนี้นะครับ ตัวสิงห์ก็มีความอุดมสมบูรณ์เช่นกัน ตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้ว เพราะว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการ ไม่เพียงพอต่อ อ่า ต่อนักสะสมต่อผู้ขวนขวายหามาบูชา แล้วก็เป็นองค์สิงห์ที่อยู่หน้า อ่า หน้าพระอุโบสถของวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ก็สิงห์คู่นี้ก็มีอายุประมาณ ห้าร้อย กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยา ดังนั้นจึงไม่ควรพลาดที่จะเก็บหามาบูชาหรือสะสม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชาแก่ผู้สะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ